วันตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับ สวยไหมแม่ปุ๊ก
สวยค่ะ
ใช่วันนี้เป็นวันตกแต่ง
วันเกิดแพ็ค
วันเกิดแท็ก
วันเกิดพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดแล้ว Happy birthday to you เลยอะ
วันเกิดช้างน้อยเห็นไหมมีรูปช้างน้อยด้วย
อะไรหนูเป็นหมูไม่ใช่ช้าง
แต่ตอนนี้กลายเป็นช้างแล้วเพราะตัวใหญ่แล้วเมื่อก่อนเป็นหมู ตอนนี้จะเป็นช้างแล้ว
แต่ว่าต้นคริสต์มาสสวยมากเลยอ่ะหนูให้ ถ้าพูดแบบนี้ไม่มีใครเชื่อหรอกให้10 ล้านไปเลย แล้วตาล่ะให้เท่าไหร่ครับ
ให้10 ล้านเลย
และแม่ปุ๊กล่ะ
ให้100เต็ม100ค่ะ
ส่วนหนูให้1 ล้านเต็มล้านเลย สวยมากเลยสวยมากเลย ถ้าขึ้นไปมุมแบบสูงๆน่าจะสวยกันนี้เนาะ นี่